ครับวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับรายการ ชี้ทางธุรกิจเสริมนะครับ เอ่อกับผมผู้ดำเนินรายการนายจิมรัตน์รัตนสิทธิ์ครับเอ่อ ต้องกล่าวก่อนเลยว่า รายการของเราเป็นรายการที่แนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีรายได้หลังจากงานประจำนะครับ ซึ่งเอ่อจะเป็นธุรกิจเสริมในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถทำเงินให้พวกท่านได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ จะนำท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะครับ หรือ เอ่อที่มีชื่อว่าธุรกิจน้ำดื่มคลอโรฟิลนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำความรู้จักกับน้ำดื่มคลอโรฟิลเนี่ย เราจะนำท่านเราจะนำทุกท่าน มาพบกับเจ้าของกิจการนะครับ ก็คืออาจารย์ นิติชัยน้อยนรินทร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผม ครับก่อนอื่นเลยผมถามว่า อาจารย์ไปเจอธุรกิจตัวนี้ได้ยังไงครับ แล้วคิดยังไงถึงลงทุนกับธุรกิจตัวนี้ครับผม
อ๋อครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมได้รู้จักธุรกิจธุรกิจนี้ก็คือมีเพื่อนเข้ามาแนะนำนะครับ ตอนแรกมีเพื่อนเข้ามาแนะนำเพื่อนก็ทำอยู่เพื่อนแนะนำเสร็จก็ยังไม่ได้ตัดสินใจตรงนั้น เสร็จแล้วเราก็ไปเจออีกครั้งหนึ่งใน อ่าอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใน Facebook เราก็ศึกษารายละเอียดจากตรงนั้นมา ก็ลองเออเห็นน่าสนใจดี ก็เลยทำการ ตัดสินใจลงทุนไป ครั้งแรกก็ลงทุนแค่เงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ทำครั้งแรกแค่ประมาณ หนึ่งร้อย ขวดนะครับ
ครับแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ก็ไม่คิดไม่ฝันครับร้อยขวดใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ขายหมดก็ตกใจแปลกใจตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่าโอ้ทำไมมันถึงได้ มีคนเขานิยมแล้วก็คนเขาถึงได้เห็นในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่า มันดีจริงๆ มันเพื่อสุขภาพจริงๆครับ
ครับโอ้เรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับผม
ครับผม
ตัดกันมาคำถามต่อไปเลยนะครับผมจะถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับมีผลมีประโยชน์ยังไง แล้วก็มี ส่วนผสมอะไรบ้างครับอาจารย์แล้วก็รูปแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจารย์ออกแบบยังไง โลโก้เนี่ยครับมันยังไงครับ
อ๋อครับอันอื่นเดี๋ยวขอแนะนำก่อนว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบ New Franchise รูปแบบใหม่นะครับ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นวัตถุดิบจากบริษัททั้งหมดนะครับผม แล้วก็บริษัทเขาก็แนะนำวิธีผลิตการผลิตมาให้เรา เราซื้อวัตถุดิบจากบริษัททุกอย่างแล้วก็มาทำผลิตเองในรูปแบบของ ขวดบรรจุขวดหนึ่งขวดห้าร้อยซีซีนะครับ แล้วก็ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ หลักๆก็จะเป็นคลอโรฟิลล์นะครับ ตัวคลอโรฟิลล์นี้เราได้มาจาก สกัดมาจาก ใบหม่อนนะครับผม หนึ่งนะครับ สองเป็นวิตามินซีที่ได้มาจากผลส้มก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปส้มเนี่ยนะครับ ตัวที่สาม ก็จะเป็นอินูลินนะครับ อินูลินซึ่งเป็นตัว เขาเรียกว่าใยอาหารที่ช่วย เรื่องระบบขับถ่ายนะครับ แล้วก็สี่โคเอนไซม์คิวเทนนะครับที่ช่วยในเรื่องของ ตัวบำรุงผิวพรรณนะครับผมตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น ครับ ก็ส่วน สัญลักษณ์หรือว่าตราหรือว่าแบรนด์ตัวนี้ เมื่อเราสมัครสมาชิกเราเป็น สมาชิกของ New Franchise เขาแล้ว เราสามารถที่จะตั้งชื่อของเราเองได้เลยนะครับ อย่างของอาจารย์นะครับหรือของผมเนี่ย ใช้ชื่อว่าตลาดบ้านดอนนะครับ สมมติว่า ทาง คุณอ๊อฟ
ครับผม
เป็นสมาชิก คุณก็ทำคุณก็ตั้งชื่อของคุณได้เลยนะครับอ่าอาจจะเป็น
ครับ
อ๊อฟ
คลอโรฟิล
คอร์ฟิลนะครับ
ครับผม
อย่างนี้นะครับผม ส่วนรูปแบบตรงนี้ก็เป็นรูปแบบจากบริษัทเราเปลี่ยนแค่ว่าถ้าเป็นของผลิตภัณฑ์ที่ใครผู้ใดขายอยู่ก็เปลี่ยนชื่อเป็นของผู้นั้นนะครับผม นะครับ ก็ เมื่อบรรจุขวด ขนาดหนึ่ง ห้าร้อยซีซีตัวนี้ก็จำหน่ายเพียงแค่ขวดละยี่สิบบาทนะครับ แต่ประโยชน์ของมันเกินราคาจริงๆนะครับ
คิดดูนะครับยี่สิบบาทช่วยบำรุงสุขภาพท่านได้ถึงขนาดนี้นะครับผมมีคำถามคำถามหนึ่งที่ค้างคาใจมากอย่างซึ่งผมสงสัยเองเป็นกรณีพิเศษนะครับว่าทำไมลูกค้า เขาถึงสนใจในผลิตภัณฑ์อาจารย์ทั้งๆที่ตามท้องตลาด มีผลิตภัณฑ์ จำพวกนี้อยู่เยอะทำไมเขาถึงเลือกดื่มเลือก ซื้อของอาจารย์ครับผมเพราะอะไรครับผม
อ๋อเหตุผลที่คุณควรดื่มนะครับ มาทางนี้เลยครับตามมา
ครับตามเลยครับตามเลยครับ
ก็มีอยู่ประมาณว่า เหตุผลที่คุณควรดื่มนะครับ มันช่วยอะไรได้บ้าง อันดับหนึ่งเลยครับ ช่วยสุขภาพผิวดี ลดริ้วรอยนะครับผม อันดับสองช่วยลดน้ำหนักควบคุมน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ ลดปริมาณน้ำตาล อันดับสามช่วยล้างสารพิษลดภูมิแพ้นะครับ
ครับ
อันดับสี่ช่วยเพิ่มโคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับ ก็คือตัวบำรุงผิวพรรณนะครับ อ่าแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจ ก็คือไม่มีน้ำตาล ไม่มีเส้นเลือด ไม่มีอ่า เขาเรียกว่าตัว ไขมันไปเกาะเส้นเลือดนะครับ อ่าช่วยระบบขับถ่าย ช่วยระบบขับถ่ายดีขึ้นนะครับผม เพราะมันจะมีเส้นใยอาหารที่แนะนำไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ว่ามีส่วนผสมของอินูลีนที่เป็นเส้นใยอาหารนะครับ ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ อันดับสุดท้ายไม่เป็นหวัดง่ายเด็กๆก็ดื่มได้ เพราะมา มีมันมีส่วนผสมวิตามินซีจากผลส้มนะครับ ตัวนี้วิตามินซีช่วยป้องกันหวัดได้นะครับผม ที่สำคัญข้อสุดท้าย กับปริมาณ ห้าร้อยซีซี ด้วยราคาแค่ ยี่สิบบาท เพื่อสุขภาพทำไมท่านจะไม่เลือกนะครับ
โอ้ครับเรียกว่าประโยชน์ครบถ้วนขนาดนี้และราคาย่อมเยาขนาดนี้ครับ
ครับ
ทุกท่าน อุดหนุนอาจารย์แล้วก็ซื้อดื่มนะครับผมแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่สนใจหรืออยากจะลงทุนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ธุรกิจตัวนี้ครับอาจารย์มีอะไรพอจะแนะนำท่านผู้ชมได้มั้งครับ
อ๋อครับผม ถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจในธุรกิจนะครับ อยากจะทำธุรกิจร่วมกันนะครับ สนใจตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หก แปด สอง ศูนย์ หก สาม เจ็ด นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ช้าๆ ศูนย์ แปด หก หก แปด สอง ศูนย์ หก สาม เจ็ด นะครับ อ่าเดี๋ยวผมอธิบาย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกสั้นๆ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนนะครับว่าอันดับแรกก็คือ ถ้าคือ ผู้ใดที่สนใจนะครับ ให้โทรมาที่เบอร์โทรดังกล่าวนะครับก็ซึ่งเป็นเบอร์โทรของผมเอง อ่าผมก็จะทำการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะกรอกรายละเอียดสมัครสมาชิกให้กับท่านไปสู่ บริษัทแม่ที่อยู่กรุงเทพนะครับ หลังจากนั้น ถ้าท่านพร้อม ใน ทันทีทันใดนั้นท่านก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าสู่บริษัทแม่ได้นะครับด้วยเริ่มเงินเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
ครับเรียกว่าลงทุนน้อยรายได้สูงนะครับ มานะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับกับครอบครัวคลอโรฟิลล์ครับผม ครับวันนี้ผมผู้ดำเนินการนายจิมรสรัตนสิทธิ์ ขอขอบคุณเจ้าของธุรกิจน้ำดื่มคลอโรฟิลล์มากครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ นี่ผมจะนำผู้ชม มาพบกับรายการชี้ทางธุรกิจนะครับ ก็จะนำท่านมาพบกับ เอาไหมอาจารย์ผมเริ่มคำถามต่อไปเลยนะครับเอ่อผมจะถามอาจารย์ว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมีประโยชน์ยังไง แล้วก็มีสารเอ่อมีเอาไหม เอาไหม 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 ผม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว